สำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้เจ้าของไหวตัวทันรู้ตัวทันนะครับ ขับขับไปแล้วมันดับวูบนะครับ แล้วก็ ไหวตัวทันไหวตัวทันก็เลย นานแล้วนะครับ หลายเดือนไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ใส่ไปนะครับ เพราะว่ามันเริ่มจะ เหือดแห้งนะครับ ก็เลยเติมน้ำมันเครื่องไปใหม่นะครับ เจ้าของเครื่อง รู้ตัวไหวตัวทันนะครับ เพราะว่ารู้ตัวนะครับว่าไม่ได้เปลี่ยน หลายวันหลายเดือนแล้ว ก็เลย เราใช้งานประจำนะครับ ก็เลยถือโอกาส เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ โชคดีที่ เครื่องไม่พังนะครับท่านผู้ชม โอเคเรียบร้อย เกือบน็อก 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 โชคดีที่เจ้าของรู้ รู้ตัว นี่นะครับ มันเครื่องแห้ง สำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับ ก็รอดไปแบบหวุดหวิดนะครับ น้อยคันนะครับที่จะโชคดีนะครับ ส่วนมากก็จะน็อกนะครับ แล้วก็มีน้อยนักนะครับ ที่จะ รอดแบบหวุดหวิดนะครับ